นอกวงการมาดามหัวใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วจริงไหมครับ
อ๋อ ยังไม่มีใครดามค่ะ
เออ
ไม่ได้อกหักค่ะ
อืมแต่ก็มีหนุ่มเข้ามา
เออ
มี มีคนเข้ามาคุยเหมือนกันค่ะ
อืมเป็นหนุ่มนอกวงการ
นอกค่ะ นอก
อืม
ใช่คนเดียวกับที่ส่งดอกไม้
แล้ว
อ่า ไม่ค่ะ อันนั้น อันนั้นจริงๆคุยกันไปแล้วว่าเป็นแบบเป็นเพื่อนกันดีกว่า
อืม
ค่ะ
ไปรู้
ยังไม่รีบตอนนี้จ๋าไม่รีบเลย
สำหรับหนุ่มคนนี้ไปรู้จักยังไงกันได้ยังไงแบบว่า
เดี๋ยวสิมันยังไม่ได้มีใครแบบเป็นพิเศษไม่ไม่ได้ดูขนาดนั้นค่ะ
อ๋อ อืมแสดงว่าก็มีคุยหลายคน
ไม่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 ได้มีคุยหลายคนค่ะ ก็มีคุยแต่ว่ายังไม่ได้ไม่ได้ถึงกับแบบพัฒนาอะไรอะค่ะ
อืม
เหมือนตอนนี้พี่จ๋ายังแบบชะลอ ๆ เรื่องความรักอยู่ อะไรอย่างงี้หรือเปล่า?
ก็ชะลอคือบอกตัวเองไว้อยู่แล้วว่าถ้าเลือกขอให้เลือกให้ถูกค่ะ
อืม พูดอย่างงี้แบบหมายความว่าอะไรยังไง
อืม
หมายความว่าที่ผ่านมาเลือกไม่
อ๋อ
ถูก
ไม่เราไม่พูดถึงเรื่องเก่าเลยค่ะ เราพูดถึงแค่ว่าจากวันนี้จนถึงเดินหน้าต่อไปอ่ะ ก็คือจ๋าเป็นคนจริงจังกับความรักอ่ะจ๋าก็แบบคราวนี้ถ้าเกิดว่าเลือกด้วยความที่เราก็โตแล้วอ่ะก็อยากจะเลือกคนที่มันแบบใช่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าหนุ่มที่เข้ามานี่ก็ต้องสแกนอย่างหนักเลยอย่างงี้
มีคนช่วยสแกนเป็นทีมเลยค่ะ
แก๊งเพื่อน
ก็มีทีมที่บ้านก่อน มีแต่ว่ามีมีทีมที่บ้าน มีทีมเพื่อน แล้วก็มีคนแบบเยอะมากแบบคนที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
คือตอนนี้ทุกคนเป็นห่วงหมด บอกเฮ้ยโค้งสุดท้าย
เออ
<laughs> หายดี
ตอนนี้หัวใจพี่จ๋าแข็งแรงหรือยัง
แข็งแรงดีอยู่ค่ะ
อืม
ค่ะ
อย่างงี้เขากดดันไหมคะ เพราะแบบดูเหมือนทางเรามีคนสแกนเยอะมาก
แต่ว่าที่สำคัญที่สุดน่าจะเป็นแบบเข้ากันได้ไหมแบบเอ่อความเห็นตรงกันไหมนิสัยไปด้วยกันได้หรือเปล่าค่ะ
อืมแล้วอย่างงี้เราจะมีพาไปแนะนำให้ครอบครัวรู้จักเป็นด่านแรกก่อนไหม
เอ่อสำหรับจ๋าเนี่ยต้องเริ่มรู้จักจากตัวเองแบบในฐานะเป็นเพื่อนก่อนแล้วเราก็อยากรู้จักว่าจริงๆเป็นคนแบบไหนคือไม่ไม่ได้แบบไม่ได้ต้องพยายามทำให้เราแบบเหมือนช่วงโปรโมชั่นอะไรเงี้ยค่ะแต่อยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วนิสัยในความเป็นตัวตนจริงๆเป็นยังไงแล้วพอรู้สึกว่าเออตัวเราโอเคเราก็คงพาไปพูดคุยกับที่บ้านคงเป็นหลังจากนั้นยังไม่ใช่อะไรตอนนี้เลยค่ะ
รู้จักกันมานานหรือยังคะพี่จ๋าสำหรับ
ยังค่ะยังคืออย่างที่จ๋าบอกอะมันก็ก่อนหน้านี้ก็มีคนแบบเหมือนกับเป็นเพื่อนเพื่อนเงี้ยเขาก็แบบอยากอยากรู้จักเฉยๆอะมันก็แค่เป็น step ที่แบบกระเถิบมาจิ๊ดนึงเหมือนได้รู้จักกันเท่านั้นเอง
เป็นเพราะปีนี้เรามีโปรเจกต์งานเยอะหรือเปล่าจ๋าเลยยังพักเรื่องหัวใจไว้ก่อนปีนี้มีงานอะไรบ้างครับ
ปีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีมีงานแสดงอีกสองอีกสองชิ้นนะคะแต่เดี๋ยวขออนุญาตรอตอนที่เขาแถลงเลยแล้วกันค่ะแล้วก็อย่างโดยตัวจ๋าเองอ่ะอีกสองเดือนจ๋าเขาต้องสอบแล้วแล้วก็ช่วงนี้ก็มีเริ่มเริ่มคุยเรื่องธุรกิจบางอย่างอยู่เหมือนกันค่ะก็พยายามจะอัดให้มันแน่นๆเข้าไป
ข่าวว่าทำรายการทีวีเองใช่ไหม
รายการทีวีเคยเสนอไว้อะค่ะแต่จ๋าไม่ทราบว่ามันมันคือมันแล้วแต่ว่าเขาจะให้ผ่านหรือเปล่าแต่เคยเสนออยู่แล้วค่ะ
กับงานแสดงทำไมพี่จ๋าถึงตัดสินใจรับคะ เพราะว่าแบบเหมือนตอนแรกเรา ค่อนข้างตัดสินใจเยอะเหมือนกันคิดเยอะเหมือนกัน
คือจ๋ารับงานก็คือดูจากคุณภาพของทีมงานของบทของอะไรหลาย ๆ อย่างอะค่ะ แล้วมันมีมันมีอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกแบบอยากเล่นนะคะ ก็ทั้งสองอันเลยก็เลยตัดสินใจ
เป็นละครทั้งสองเรื่อง
อืม
ไม่ค่ะไม่ไม่ใช่ละครค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอดู
โปรเจกต์อะไรจ๋าสองเรื่องที่ยังพูดไม่ได้
เดี๋ยวรอจ๋ารอว่ารอเขาแถลงดีกว่า เพราะว่าบางบางอย่างคือผู้ใหญ่เขาอยากจะแบบพูดพูดก่อนนะคะ
อืม
แต่ว่า
เป็น
แต่ว่าเคาะแล้วใช่ไหมครับว่าต้องเป็นเราเล่นแน่ ๆ อะไรอย่างงี้
อ๋อแล้วก็คุยกันแล้วว่าจะเล่นนะคะใช่
อืม อืม
แล้วจะได้ดูปีนี้ไหมคะ
ภาพยนตร์ เป็นงานไหน
ได้ดูปีนี้ไหมเออถ้าไม่ปลายปีก็คงต้นปีหน้ามั้งคะ
อืม แล้วสำหรับ
ค่ะ
บทบาทที่รับนี่ที่จากเดิมหมดเลยก็จ๋า
ปกติจ๋าเรื่องงานมันมันจะมีความแตกต่างในตัวบทอยู่แล้วค่ะก็อยากให้รอดู
อืม อืม แล้วพรอเจกต์นี้จะได้รู้กันเมื่อไหร่ยังไง สิ้นเดือน
เพราะจ๋าว่าน่าจะเดือนหน้าก็น่าจะน่าจะรู้
อืม
ค่ะ
อืม
พี่จ๋าช่วงนี้คนมองว่าเราเซ็กซี่มากขึ้น
ไม่เลย <laughs> ไม่ได้เซ็กซี่เลยค่ะ
มีติดต่อเซ็กซี่บ้าง
มีค่ะมีมีเหมือนกันแต่ว่าไม่น่าจะได้ถ่ายแบบที่เป็นแบบเซ็กซี่อะไรมากๆอะค่ะแต่มันอาจจะมีงานที่แบบเป็นเป็นงานที่ออก
อืม
art art หน่อยอาจจะมีค่ะ
เป็นคอนเซ็ปต์แบบไหนอะไรยังไง
อืม
อืมยังอันนี้ยังไม่ได้คุยแน่ชัดอะค่ะแต่ว่าแค่คุยคุยกันว่าแบบไม่ไม่ใช่แบบโชว์แบบอะไร
อืม
ที่มันออกเป็นแนวแบบ พาณิชย์เท่าไหร่ <laughs> ค่ะมัน
อืม
อืม
อาจจะออก art มากกว่า
เหมือนหลายคนมองว่าแต่ก่อนตอนที่เรายังรู้คุณเนี่ยเราไม่กล้าโชว์เพราะเกรงใจคุณแม่
<laughs> แม่เราค่ะ
อืม <chuckles>
<laughs> ค่ะ
อืมส่วนตัวมี
เวลาจะ จะรับงานอะไรนี่ต้องผ่านด่านแม่ก่อนอันดับแรกไหมครับ หรือว่า
ปรึกษา ค่ะจริงๆก็โตแล้วล่ะแต่ว่าบางทีคือคนที่เราควรจะเกรงใจคือคนในครอบครัวเราอะค่ะ
อืม ด้วยความที่แบบว่าเราแบบหั่นผมให้สั้นลง คนก็เลยมองว่าเปลี่ยนไปอีกลุกหนึ่งเลยหรือเปล่า เรา
ตอนนี้นอกจากจะผมสั้นเราจะดำด้วยค่ะ
คนเข้ามาทักเยอะไหมครับว่าเราเปลี่ยนไป ดีขึ้น อะไร
อ่าทักว่าเปลี่ยนไปคืออาจจะทักว่าเปลี่ยนคือแบบด้วยทรงผมมากกว่าแต่จริงๆแล้วจ๋าก็เป็นจ๋าก็เป็นประมาณนี้อยู่แล้วแต่ว่าช่วงหลังอาจจะแบบคนได้เห็นตามที่ต่างๆเยอะขึ้นในสื่อเยอะขึ้นหรือว่าเอ่ออัปเดตเรื่องอื่นเยอะขึ้นอะไรเงี้ยค่ะมีช่วงอาจจะเก็บตัวเยอะหน่อย
อืม อืม แล้วมีงานเซกซีอย่างงี้เข้ามาติดต่อให้เราแบบเยอะไหมครับ?
มีติดต่อมาบ้างแต่พูดตรงๆว่าก็ไม่ไม่ได้มีอะไรจะโชว์ค่ะ
อืม
<laughs> ค่ะ
หลายคนอาจจะคิดว่าแบบพี่พี่จ๋าจะปรับลุคเป็นแบบบอยๆไปเลยอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อเออมีมีคนแบบ
เออ
หล่อจังเลยอะไรเงี้ย
เออ
คือตอนหลังๆจากก็มีน้องๆผู้หญิงที่แบบอยากให้เป็นทอมอะไรเงี้ย
อันนี้พี่จ๋าว่ายังไง
ช้าไปแล้วค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ทักทายแบบเป็นเพื่อนกันเงี้ยเหรอ <laughs> ไม่มีไม่มี แต่ว่าเอ่อน้องๆที่เป็นแฟนอ่ะก็จะมีแบบมีเป็นน้องสาวหล่อก็มี
ใคร
แล้วก็คือจ๋ารู้สึกแปลกใจกับการตัดผมครั้งนี้แล้ว แล้วมันจุดประเด็นอะไรหลาย ๆ อย่างมากขึ้นเยอะเลย
มันทำให้มีแฟนคลับอีกกลุ่มหนึ่งเพิ่มขึ้นด้วย
เออจริง จริงๆจ๋าก็ตกใจแต่ดีใจนะค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เจอก่อน